ส่งให้หนูเดินไหมคะ
อุ้ยปวดแขนมากเลย หรือว่านอนทับแขนตัวเองวะ
ให้พูดปะ
เออ
ตามอายุ
โอ้ย
ปวดเหมือนกัน เนี่ยไลฟ์สดเนี่ยยกแขนขึ้นโอ๊ย
ปวดข้างเดียว
ทั้งที่นี่ไม่ได้ทำไม่ได้ไปทำอะไรอ่ะเข้าใจปะ
ไม่แบบไม่นอนที่นอนแข็งไงปกติต้องนอนแบบที่นอนนุ่ม
แบบ อ๋อ ลืมปะ
โรคตอแหลกำเริบ
ลืม ก็เลยกลายเป็นคือแบบว่า ก็เลยแบบ
จะไอขนาดนั้น ตักไปไหนอะ
ส่งของอะ
ยังไม่มาเหรอ
เพิ่งเดินออกไปมั้ง
เอาส่วนกับเราเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
เธออันนั้นไม่ใช่อันนี้รอบ
รอบใหม่เหรอ
ใหม่
ไปไหนอะ
รอบใหม่แล้ว <laughs> บอกว่าตักเดินสองรอบแล้ว
เขาคนใช่ไหม ลูกสาวเธอ ไว้มือกดเข้ามากดโอเคไปก่อนแล้วกันนะ
นางว่าอะไร
นางบอกว่านุ่นชวนมา กดติ๊กเกอร์ไปก่อน
ไหนอะไปไหน
มือ ฉันกดผิด
ไปไหนอะ
ไม่รู้
นึกว่าตลาดนี่ ไปตลาดเลยเราไป
ไปได้อยู่นะไปเอาคูปอง เหนียงมา ผักก๊อกกระดิก เสื้อยืดสาวอวบป้ายกระทิง
อืม เออแม่ทำแล้วว่าแม่เจียวไข่ใส่ชะอมแล้ว ไม่ได้กินไข่เจียวชะอมคือ
เออปะล่ะ
ว่าบาป
ลด ปีใหม่ไฉไลให้พี่ๆ
อืม
โปรปีใหม่จ้าแม่ มาเด้อ มาเด้อ
โปรใครซื้อ ใครซื้อเมื่อวานอย่าโกรธกัน
เสียใจแล้วมั้ง อุ้ย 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 อุ้ย
ฮัลโหล
ดูไลฟ์สดก่อนนะ นะทุกคน คนเอานะทุกคนเอานะ <coughs> ขายรถทุกอย่างเลยเหรอ เฮ้ย
คือตอนเนี้ยเราอะ อันไหนที่ โปร ที่ต้องรีบ ซื้อ ก่อนเลย
โตมา อุ้ย ไม่ทันพูดอะไร โอ๊ย
เข็มขัดปะเข็มขัดฟางสีแดง
เข็มขัดทำไมอ่ะพี่เจน มันก็ยิ่งติดไม่ได้อยู่
ขัดกี่โมง
กันมันเดินเดินแล้วลูดลงอะเด็ก
อ๋อ ลูกลม พี่ 2,900 ไม่ต้องเอามาเอา 2,500
เมื่อวานลูกค้าซื้อ2,900นะเนี่ย
ลูกค้าใจเย็นๆนะ
หนูเพิ่งได้โควต้ามาเองพี่วันนี้แหละ
ก็คือตอนนี้จะ เริ่มเปิด โปรหลายๆรุ่นให้ด้วยนะคะ ปล่อยโปรเยอะมาก เสื้อผ้าล่มอ่ะ ใครก็โปรอยู่นะทุกคน พอละปวดแขน หรือว่า ต้องไปยกเวท อุ๊ย
เออหรือว่าเป็นเพราะวันนั้นที่เธอยกเวท
วันนั้นไม่ปวดมาปวดวันนี้เนี่ยนะ
อืมมันก็เป็นปวดนะ ยกหนักเกินไป
เหรอ 2 กิโล
เอาเหรอ
มันได้กี่ตัวนะเลรุ่นเนี้ย
สามสองร้อย
เสื้อยืดสาวอวบ
แปดสิบ ตัวใช่ป่ะ270 280 300
เออ270
ใครไม่เอา
ลองหารดูดิ
ก็อย่าเอา
2,500หาร280ว้ายต้นทุน8 บาท มาพี่แม่ มา ต้นทุน8 บาทเท่านั้นจ้า อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะ ไปเอา อะไรมาใส่ตัวนี้
ไปอยู่นะ
เออลืม เนี่ยกำลังหามาอีกตัวหนึ่ง
อยู่นะ เกือบนะ แม่ไปซื้ออะไรมา ชิ้นเหรอ ทำไมไม่เรียกเขามาที่นี่ล่ะ บอกให้เขามา ที่โกดังสิ ตักก็จะกินไม่ใช่
พูดกับใครพูดกับตั๊กเหรอ
เออเนี่ยเอาอันนี้ใส่ ลายดอกๆมาให้
มา มุก จะได้ทั่วถึงทุกบ้าน มาพี่มิน มาจ้ะพี่จ๋า นี่เลยค่ะ สินค้าขายดีต้นทุนกี่บาทนะลืมแล้วเมื่อกี้
9 บาทป่ะ
8 บาท สินค้าขายดีนะคะ ต้นทุน 8 บาทเท่านั้นคุณพี่ค่ะ เสื้อยืดสาวอวบป้ายกระทิงชมพู โปรรับปีใหม่ให้เลยนะคะ พี่ๆแม่ๆเอาไปต่อยอดทำทุนกันนะ รุ่นนี้ขายดีขายง่ายขายตลอดทั้งปีเลยก็ว่าได้นะคะ เขาจะมีทั้งสีพื้นนะคะ สกรีนลวดลาย ทุกคนไปคัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะ บอกเลยงานสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยนะคะ ใครรับตัวรีวิวเหมือนเดิมเลยค่ะ รีวิวไม่มีค่าจัดส่งนะคะ ปกติลูกเดียวอ่ะ 2,900 นะทุกคน แต่วันนี้ไม่ปกติค่ะ เสียงเป็นอะไรก่อน เอามา
วันแรก เลยนะเนี่ย
โปรวันแรกนี่ค่ะ 1กระสอบ 45 กิโล อุ้ยทุกคนตัวนี้แชมป์สวยมากเลย พวกที่แค่ขึ้นไม้แขวนเป็นงานหัวผ้านะคะ ยกลูก 45 กิโล 270 ถึง 280 ตัวบวกลบบอกเลยกำไรเน้นๆนะคะ ต้นทุนต่ำกำไรดีมากๆ ใครจะไลฟ์สดออนไลน์ขายในห้างลงตลาดเช้าตลาดเย็น ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายเลยค่ะ
เอาลายมาก็ได้ เอาเลย
ลวดลาย <coughs> ลวดลายก็จะมีบ้างนะทุกคน รับรีวิวเร็วๆพี่เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ลายดอก
ไม่มีอะไรดอกไปกว่าเรา ถ้าใจเราดอกไม่ต้องใส่ลายดอกก็ได้ค่ะ <laughs> เกี่ยวไหม
ไม่รู้ฉันเป็นคนดี
อ๋อ ลูกฉันเป็นคนดี
ฉันเอง
ว่าสั้น นี่เลยจ้า ขายแม่แม่ขายวัยผู้ใหญ่รุ่นนี้ก็ลดอยู่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลวดลายนะคะ บางคนอาจจะคัดหัวผ้าสัก100ตัว พี่จ๋างานกระสอบไม่ต้องเอาเยอะนะ อย่าคิดว่าลูกนึงเนี่ยเราจะต้องขายได้กำไรทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าในกระสอบเขาก็จะมีหัวผ้าน้ำสองหางผ้าให้แยกทำกำไรกันนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเอาที่อะไรใส่ไม่แขวนไหมพี่เลย
<coughs> รีดด้วยจะได้ใหม่ๆนะคะ พี่ช่วงนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่ค่อยมีใครเห็นเลยอ่ะ เวลาไลฟ์อ่ะ แล้วก็จะมาไม่ทันไม่ทันนะ ใครที่ ไม่เคยเห็นไลฟ์สดเลย ลงของอะไรใหม่ก็ไม่เคยทันชาวบ้านเขานะคะ ขอน้องแอดมินเข้ากลุ่มได้นะ แค่มีแจ้งเตือนการไลฟ์สด แจ้งเตือนสินค้าลงใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เราจะแจ้งเตือนในกลุ่ม ทักแอดมินขอเข้ากลุ่มได้นะจ๊ะ กลุ่ม 18 บวกอ๋อไม่ใช่ <laughs> อายุอะนะ แม่ค้า อายุ 18 อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
30 บวก อุ้ยจะมา 18ได้ยังไง
เพิ่งจะ 25 ใครอายุต่ำกว่า <coughs> 30 ไม่รับอ๋อไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอกนะ ดูต่อจ้ะนี่ บางคนคัดหัวผ้าได้100ตัวคุณพี่ ขาย 59 69 ก็ได้ขายง่ายๆ สบายๆ รุ่นนี้ขายไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ แนะนำอีกนิดนึงนะคะ อยากเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าเอาไปรีดจ้ะพี่จะได้เพิ่มมูลค่าให้เขานะ ปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะมันจะเห็นส่วนทรงองค์เอวที่ชัดเจน พอใส่ชุดดำแล้วว่าเป็นไงเพรียวไหม อกสาวอวบนะจ๊ะแม่ แม่จ๋าอกสาวอวบเด้อนี่ ยังพี่แม่ แป๊บหนึ่งเนาะพี่หมิน
ใจเย็นๆนะมินแป๊บเดียวเนาะ กำลังใส่ไม้แขวนอยู่แป๊บหนึ่งเอาไม้แขวนพี่ไปไหนแล้ววะ
ไม่มีใครคุยกับเราเลยเหรอวันเนี้ย
หมดแล้ว
เฮ้ยไปไหนกันหมด ฮัลโหล เอ้าเธอ เบนซ์โทรมา
มาทำอะไร ฮัลโหล ว่าไง
นะสวยๆ
เออ เออเดี๋ยวโอนเข้าที่เบนซ์นะเบนซ์โอนเข้าในแล้วกันนะ
<coughs>
ไลฟ์สดอยู่
มา
อืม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 
นี่ สีพื้นสวยๆแบบนี้นะทุกคน ก็ขายง่ายขายดีนะคะ พวกน้ำสองหางผ้าพี่ขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพได้เลยนะ อุ้ย ดูดิผมเปิด โคนผมอยู่เชียงรายนี่เปิดขึ้นไปยันปัตตานีแล้วพี่ <laughs> อุ้ยสวยเห็นไหม ยืดสาวอวบนะคะ ผู้ใหญ่ชอบแค่ขายดีมากนะทุกคน ขายดีแล้วมาโปรทำไมมีเยอะค่ะ เป็นร้อยลูกเนาะ
สองร้อย
เป็นร้อยลูกเนาะ200เหรอ
อืม
เป็น200ลูกเนาะ ไม่เชื่อก็มาเหมานะ
ฉันเห็น ฉันเห็นแล้ว
เห็น list แล้วเหรอ
ฉันเห็นมา200ลูกฉันก็เลย ตกอกตกใจ
โปรนะ ตัวเองโปรวันแรกนะ 2,500 ปกติ 2,900 นะคะ รับตัวรีวิวลูกรีวิวนี้เลย ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ
จริง เฮ้ยน่ารักว่ะ
คัดเอาทุกคน ใครคิดที่จะแบบ อยากจะเล่นงานกระสอบมือสองแล้วยกไปอ่ะ พี่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราไม่สามารถที่จะขายได้ทั้งหมดนะคะ มันจะมีหัวผ้าหางผ้าน้ำสอง ไม่ว่าจะซื้อเกรด A หรือเกรด B ก็ตาม ถ้าขึ้นชื่อว่างานกระสอบมือสองนะคะพี่ คือมันจะต้องคัด ต้องแยกนะ ตัวสวยมาก ตัวสวยน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะขายนะทุกคน
สมมติว่า
สมมติแว่
กระสอบ สมมติว่ากระสอบ 280ตัว
ลูกนี้อะ 280 ตัว แล้วไงต่อจ๊ะ
คัดได้เท่าไหร่ดี
ขายได้100 ตัว
อืม
example นะคะ สมมุติเลย ลูกนี้ 280 ตัว เราคัดหัวผ้าสวยๆ เลิศๆ ได้ 100 ตัว เป็นไงน้องมุก
ขายตัวละ50 บาท
5,000 บาทแล้วจ้ะ
ที่เหลือขายสัก20 บาท
20 5 ตัว100
อืม อืม ก็กำไรอีก
20 100 ตัว 2,000 อีก 80 ตัว เอางี้แล้วกันอีก 80 ตัวขี้เกียจขาย แจกบริจาคไปเลย ก็
ก็ยังได้
100 ตัวแรกขายได้ละ 5,000 นี่แค่แบบราคาเบาๆนะ50 บาท
ให้ขาย50 บาทเอง
ไม่ได้ขายแพงนะ 50 บาทนะ100 ตัวแรกได้เท่าไหร่ 5,000 แล้ว100 ตัวที่2เป็นงานน้ำสองนะคะ ตัวละ 20 อีก 2,000 7,000 แล้วลงทุน 2,500 ได้กำไรแล้ว 4,500 อีก 80 ตัวเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้เลอะขี้เกียจขายไม่สวยไม่ถูกใจ แจกไปเลยจ้ะบริจาคไปเลยจ้ะ
จบ
ขายงานมือสองอย่าคิดเยอะอย่าคิดอะไรให้มันซับซ้อนมาดูต่อจ้ะ อุ้ยเบื่อ เบื่อผม เบื่อลมแล้วกันนะ พี่จ๋าสีแดงมากทุกคนนี่ พวกเนี้ยพี่บางคนขาย592ตัวร้อยนะสบายมากเลยน้ำสองห่างผ้าขายราคาลดหลั่นกันลงมา4ตัวร้อย5ตัวร้อยก็ได้นะพวกงานน้ำสองนะห่างผ้าจะขายตัวละ5บาท10บาทลดแลกแจกแถมไปเลยก็ได้นะงานกระสอบอย่าคิดอะไรเยอะแยะอย่าคิดให้มันซับซ้อนนะคุณพี่ คิดให้มันง่ายๆกำไรแล้วพอเลยเอามาต่อทุนลูกใหม่นะคะ อุ้ยฟามิงโก ฟามิงโกตัวนี้ป้ายห้อยอยู่เลยจ้ะ
อืมอืม
อุ้ย
อืมอืม
ตึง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 
ทำเพื่ออะไร ถามคำเดียว โอ้โหสีสดมาเกรด A นะเธอ
ใช่
ได้เกรด A นะเนี่ยไม่ได้เอาเกรด ถูกนะเกรด A สวยว่ะ
ไม่มัน AI ดูเราเปล่าวะ มีคนเม้นไหม
อืม
มีคนอยู่กับเราไหมก่อน
อืมนี่ก็ดิสนีย์นะ
ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ทุกคน ของานเป็นสาวอวบนะอกจะแบบ XL ถึงประมาณ 3XL เลยตัวนี้บวกลบเอานะคุณพี่นะ38ถึงแบบ48บวกลบนะจ๊ะ นี่เลิศเลิศเห็นไหมไอตัวเลิศเลิศเราก็ขายแพงหน่อยตัวไม่เลิศเราก็ขายถูกหน่อย
อืม
อะไร
เออใครเป็นอะไร สีพื้นน่ะพี่ใส่ง่ายมากนะ
เอาแมสกัน
เสื้อสีพื้นเป็นสีเบสิกเลยที่ ใส่ได้ทุกวันนะคะเนี่ย เสื้อยืดธรรมดาเลย ผ้าอย่างดีอ่ะดูดิ
ผ้านิ่มเนาะ
อืมผ้านิ่มผ้าดี หนูเคยไป ซื้อนะเขาขายตัวละ49 บาท อืม
จริงๆ592ตัวร้อยก็ได้นะหัว่
ใช
เนี่ยสวยอยู่เลยเธอ
แต่เขาก็ไม่แบบเขาก็เลือกก่อนแล้วแหละตัวหัวเขาก็ไม่ได้ขายราคานี้หรอกแต่แบบ เขากองกองไว้อะก็คือตัวละ49เคยไปเลือกใส่อยู่ เมื่อก่อนไม่ยังไม่รู้จัก <laughs> ว่ามันมีเป็นกระสอบแบบนี้เนาะ
เคยไปเดินวังหลังไหม
อืม
ใครเคยไปวังหลังนะพี่เมื่อก่อนเอ๊ะมันขายกันยังไงวะตัวละ50
อืม
ตอนนี้รู้แล้ว
ใช่ก็ประมาณนี้
ตอนมัธยมนะเนี่ยอุ้ยแต่ว่าผ้ามือสองอ่ะเขามีมานานแล้วนะพี่
ก็เรา
888 ปีเอาไม่ใช่
เรา
แขนกุดมีบ้าง
เก๋ไก๋หรูหรา
อุ้ยหนาวอ่ะวันนี้ หรูราหมาเห่า
เนี่ย ผ้าอย่างดีอ่ะสีพื้นเนี่ยดูดิ
ตัวนี้สวยจัง
เฮ้ยอันนี้มีแบบนี้สวยเนี่ยดูดิ
ตัวนี้สวยอยู่เลยทุกคนเห็นปะ สีพื้นเราเป็นฉลุลูกไม้เนี่ยเลิศเลิศเลย
นี่ อันนี้มีแบบ ดูดิ
สวยนะ
เออหรูหรามากเลย
เอาไปด้วย <coughs> อกจะอยู่ประมาณ38ถึง48บวกลบนะทุกคน เอาจริงเสื้อยืดที่ใส่ทุกวันน่ะมือสองหมดเลยนะ นี่ซื้อมาตัวเท่าไหร่พี่เจนที่ซื้อต่อเขา ที่เฮียเปิดแล้วซื้อ50 บาท
50เฮียขายให้50
เห็นปะ ที่50 บาท แต่พอซักออกมาเราก็ใส่ได้อยู่นะตอน65 บาท พี่คิดดูแล้วกัน อุ๊ยสวยอยู่เลยอ่ะดูดิ
สวย
แล้วคือผ้ามันดีนะทุกคนเอาไปซักรีดหน่อย
ถ้าใครไม่อยากได้สาวอวบเป็นคละไซส์ก็มีนะรุ่นเสื้อยืดแบบเนี้ย
2,500เท่ากันนะ ใครอยากได้คละไซส์ก็คือแจ้งมาได้เลย
สีดำเนี่ยกำลังใส่กันเลยตอนนี้
ใส่แล้ว ผอมผีเอา
เฮ้ยขอบ
ใส่แล้ว slender
เนี่ย
อุ้ยเนี่ยพี่
ผ้าดีมากดูดิ
ดำล้วนๆอย่างเงี้ยเห็นปะ
ดูผ้าดิ
อุ้ยอก50นู่นเหรอมั้งนี่เนาะ38ถึง 50นู่นล่ะพี่
อกใหญ่ ดูดิอันนี้น่ารัก
ปะ สวยๆไอตัวไม่สวยอะไรพี่ก็หาย5 บาท10 บาทก็ได้นะ
เฮ้ยน่ารัก
ดูตัวนี้ดิ I love you
ใส่สบาย ผ้ายืดผ้านิ่ม คนตัวใหญ่ๆอ่ะพี่เขาชอบนะใส่สบายไม่อึดอัด
เนาะผ้ามันเป็นผ้าแบบ ผ้านุ่มๆอ่ะ
ผ้ามันดีเนี่ยดูดิ
ผ้านุ่ม ใช่เนื้อผ้าวัตถุดิบในการผลิตดีนะพวกงานมือสองอ่ะ
เด้งเลยอ่ะ เด้งดึงดึงดึงเลยผ้าเขา
ใครรับเยอะๆพี่ทักมานะ5ลูก10ลูกขึ้นไปพี่ทักมานะ ใครที่แบบต้องการใช้ของเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เดี๋ยวแค่มีส่วนลดพิเศษให้อีกหลังไมค์นะ5ลูก10ลูกขึ้นไปทักมานะ มีคอวีคอกลมนะคะ ให้ดูทุกตัวเลย
อืม
ที่พี่พิจารณาได้นะว่าลูกหนึ่งออกประมาณเนี้ยเฮ้ยฉันไปได้ไหมแต่แค่ดูจาก ที่รีวิวนะพี่ ดูจากตาเนื้อพี่ไปได้แน่นอนนะไม่ต้องขายแพงมากพี่จ๋า คัดจาก100ตัวขาย59 2ตัว100ก็ได้นะ
อุ้ย
อุ้ยสนุป
การ์ตูนก็มีให้คัด แยกอีกที
แค่นั้นก็ได้ทั้งทุนแล้วกำไรแล้วพี่ส่วนน้ำสองอ่ะ5ตัว100ไปเลย ตัวละ25 บาท5ตัว100ก็ได้หรือตัวละ20 บาทไปเลยก็ได้เนาะ
อืม ผ้าอย่างดีดูดิดึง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 
แล้วคือเราให้ดูหมดอ่ะเธออุ้ยตัวนี้ใส่สวยนะเหมือนน้องสร้างฉันเลยอ่ะ
อุ้ยอืม อืม
เดี๋ยวก่อนนะ สวยมากชี ผ้าดีมากเลยน้องมิก พี่เข้ามาแล้วคอมเมนต์ได้นะ
อืมชอบอะ
เราจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ย มาแล้วนะรายงานตัว
เนี่ย basic เสื้อยืด
สวัสดีจ้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ ผ้าดีมากผ้านุ่มผ้าดีเลยอะ
อืมจริงผ้ามันเด้งนุ่ม
ใส่กระสอบยังอะ
อืมดูดิ
ที่ว่าจะให้ลองนับดูเลย เพราะว่าเหมือนล็อตใหม่มาแล้วมันเหมือนตัวใหญ่ขึ้นเนาะ
ลองนับดู
เนี่ยมีอกถึงอก50ได้เลยอะพี่ เนาะ
อืม
อกแบบ
อุ้ยสวย
38 ถึง50ได้เลยอะ มองไปนี่คือจะดูว่าจะรีวิวอะไรนะแต่คือแบบ เยอะทุกอย่างจริง
ก็ลงของไหว
เยอะทุกอย่าง
อืมน่ารัก
เอายืดแขนยาวมาเปิดดีกว่าเธอ ป้ายอะไรเยอะ
มันก็มีส้มใหม่นั่นแหละของเรา
2,900เปิดไหมดอกไม้เยอะปะ
ดอกไม้ไม่เยอะ
เอา3,200มาเปิดก็ได้งั้น ยืดแขนยาวรู้สึกเริ่มขายดีแล้วนะทุกคน <coughs> หรือจะเปิดฮูดวันนี้เปิดฮูดไปยัง
อืม เออแต่ oversize ไป อุ้ยชอบสีอย่างเงี้ย
โอ้โหดูผ้ามันนี่เฮ้ย เข้ามาทำไมอ่ะคนเนี้ย ฮะ
<laughs>
ไม่ได้นะ
คอปกจ้ะ
ที่ให้ดูทุกตัวเลยอ่ะดูดิ
เนี่ยสวยนะทรงสวยแบบใส่แบบ
งานดีจังเลย
เรียบหรูดูแพง
มีคอกลมคอวีนะพี่นะ
พี่ก็ไปแยกก็ได้พี่สีพื้นก็ราคาหนึ่งไปเลยเนาะ สกรีนก็อีกราคาหนึ่งอุ้ยนี่สวยจัง
ใช่ ไปคัดไปแยกอ่ะพี่ นี่เราให้ดูทุกตัวเลยนะ
สกรีน ฟอนต์อีกราคาหนึ่งอะไรเงี้ย
สีพื้นคอวีอะไรพี่แยกได้เลยนะ
ดูดิ
ความสีความสดเนาะ
น่ารัก สี iPhone พี่
อุ้ย ลายจุดน่ารักมากทุกคน ต้นทุน8 บาท
ลายก็ โอ้ก็มี
อุ้ยปักเลื่อมเลิศๆอยู่เด้อแม่ ไปละไปละ ที่ใหญ่โตเลย <coughs> นี่มาทั้งหมู่บ้านปะเนี่ย
ผ้าอย่างดีเลยนุ่มนิ่มเด้งดึง น่ารักนะไอ้ลายอย่างเงี้ย
ขอปก สวยอ่ะพี่ ใช้ได้นะต้นทุน8 บาท ใครซื้อ 2,900 อ่ะพี่มาเอาเลย 2,500 ลดไปเลยลูกละ 400 ปกติอ่ะ10 ลูกนะถึงจะลดลูกละ 400 ขนาดเนี้ย ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยปกตินะของเยอะนะ <coughs> ดูแขนดิ พี่แขนน่ารักมากอ่ะ อุ้ย มา
<laughs> เจนนี่เธอทำอะไรอ่ะ264
ไม่รักอ่ะ
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
<coughs> เข้าไปอีกเถอะ โอเค ได้แปะเลย พี่ใครเอาตัวรีวิวนะ 2,500 บาทส่งฟรีได้ทุกตัวเลยนะคะใครใช้ของเยอะๆ5 ลูก 10 ลูกขึ้นไปทักมาได้เลยนะ